คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครบู๊นะครับผมมาอัปเดตนะครับละครบู๊ของอาหลองภักดีวิจิตรนะครับผมเรื่องมังกรเจ้าพระยานั่นเองตอนนี้นะครับผมหลายๆคนก็คงได้เห็นกันไปแล้วนะครับผมเป็นโปสเตอร์นะครับของทางเพจ ch7.drama social นะครับผมเขาได้ลงเอาไว้นะครับเป็นรูปนะครับผมโปสเตอร์นะครับโปรโมทมังกรเจ้าพระยานะครับหลังจากที่ถ่ายทำกันไปเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับผมซึ่งถ่ายทำกันตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเป็นโปสเตอร์โปรโมทให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่ามีเรื่องนี้แล้วนะครับมีกระแสที่ว่าเอ้ยทำไมมีหลายหลายเรื่องที่แบบกำลังถ่ายทำอยู่แต่ไม่มีการโปรโมทให้รู้เลยว่าทำเรื่องอะไรบ้างนะครับหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องมังกรเจ้าพระยานะครับตอนนี้ก็มีโปสเตอร์มาให้ดูกันแล้วแล้วก็มีเรื่องย่อเล็กๆน้อยๆมาอ่านให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวเราไปอ่านกันนะครับอันนี้ก็คือพระนางนะครับผมจินจินนะนะครับผมประกบคู่กับพี่เอกรังสิโรจน์นะครับผมเขาไม่ได้คู่กันหมายถึงเล่นเป็นพระเอกคู่กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเมื่อตำรวจมือปราบต้องตามล่าแก๊งยาเสพติดรายใหญ่จนได้พบกับนักธุรกิจหนุ่มที่ปักใจเชื่อว่าหัวหน้าแก๊งค้ายาบ้าบงการฆ่าพ่อของเขาเมื่อต่างฝ่ายแม้ต่างฝ่ายจะไม่ชอบหน้ากันเพราะหมายตาผู้หญิงคนเดียวกันแต่เมื่อมีศัตรูร่วมกันพวกเขาจึงต้องร่วมมือเพื่อจับตัวคนร้ายนะครับโอเคครับผมเรื่องนี้นะครับผมพี่เอกรังสิโรจน์นะครับผมก็มารับบทเป็นตำรวจมือปราบนะครับที่ต้องมาทำคดีนะครับผมที่มีนักธุรกิจหนุ่มเนี่ยตายนะครับผมแล้วก็ลูกชายของเขานะครับผมก็กลับจากต่างอันนี้คือที่ผมไปดูมานะครับอันนี้เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับลูกชายของเขาเนี่ยก็กลับจากต่างประเทศนะครับผมเพื่อมาตามหาว่าใครเนี่ยเป็นคนฆ่าพ่อแล้วเขาก็ปักใจเชื่อว่าหัวหน้าแก๊งค้ายาบงการฆ่าพ่อของเขานะครับผมซึ่งนายตำรวจหนุ่มคนนี้เนี่ยกับนักธุรกิจคนนี้เนี่ยเขาไม่ชอบหน้ากันนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยหลงรักผู้หญิงคนเดียวกันนั่นเองนะครับนางเอกของเราก็คือพลิงพลอยนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องย่อเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแต่ถ้าใครอยากฟังแบบเวอร์ชั่นแบบว่าโอ้โหเหมือนภาพยนตร์เนี่ยก็ไปหาดูได้ใน YouTube นะครับผมเคยพูดไว้หลายๆคลิปแล้วนะครับผมวันนี้ก็แค่มาพูดเรื่องย่อในของทางเพจของช่องเนี่ยปล่อยมาแค่แบบว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยมันเหมือนกันไหมนะครับผมเนื้อเรื่องย่อกับเรื่องราวนะครับผมก็จะค่อนข้างเหมือนกันนะเราก็ต้องแบบว่ามาดูกันว่าแบบตอนจบเนี่ยพระเอกกับนางเอกเนี่ยใครเนี่ยจะได้คู่กันซึ่งในภาพยนตร์นะครับผมเขาไม่ได้เฉลยว่าใครได้คู่เพราะว่าเขาเหมือนแบบว่าจะแข่งกันจีบอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ตัดจบไปก่อนนะครับอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแต่อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าน่าจะเป็นจินจินนะคู่กับพลิงพลอยนะครับเพราะพี่เอกเนี่ยดูแบบเป็นคนอายุเยอะอาจจะให้ไปคู่กับคนอื่นไปนะครับประมาณนั้นครับแล้วเรื่องนี้นะครับผมก็ได้คุณณัฐอดิรุธนะครับผมมาเล่นเป็นตัวโกงนั่นเองนะครับเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เล่นเป็นอาฟงนะครับผมเป็นพี่ชายของอาฟางอาฟางนี่คือนางเอกนะครับคืออาฟงเนี่ยจะเป็น character ในเรื่องเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เหมือนเป็นเพื่อนรักนะครับผมกับไม้เนี่ยก็คือตัวจินจินดาเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนรักกันเลยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาคือตัวโกงที่วางแผนฆ่าพ่อของไม้นะครับซึ่งเป็นคนที่ร้ายที่สุดในเรื่องนี้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็จะพูดกันประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปประมาณนี้นะครับผมพูดถึงเรื่องย่อแล้วก็เนื้อหาของมังกรเจ้าพระยามีโปสเตอร์มาให้ดูแล้วนะครับผมน่าจะได้ดูกันภายในปีนี้นะเราก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าจะถ่ายทำกันนานแค่ไหนนะครับเพราะว่าพ่อตาปืนโตเนี่ยก็ถ่ายทำเวลาเป็นเวลาเกือบปีใช้เวลานานมากนะครับได้ดูกันสิ้นปีเลยไม่รู้ว่ามังกรเจ้าพระยาของอาหลองภักดีวิจิตรเนี่ยจะได้ดูกันเมื่อไหร่ลุ้นกันนะครับผมเป็นละครบู๊อีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าใครเป็นคอละครของอาหลองเนี่ยก็คงจะชอบนะครับผมกับเรื่องบู๊ล้างผลาญนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยไม่มีการยิงกันในป่านะถ้าใครเคยดูนะครับก็จะยิงกันในเมืองหน่อยนะครับผมยิงกันในเมืองยิงกันในแพน้ำอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้โอเคครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้แล้วกันอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก